ไม่ดีจังเลยโอ้โอ้แต่แล้วแต่แล้วว้าวมือสั่นค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ Dek Maharai รายการที่จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปบุกตะลุยคณะดังๆ มหาวิทยาลัยเจ๋งๆโดยมีหนูเช่นเคยค่ะ เต้ยเต้ยทวีศักดิ์เลอเดชสวยใสชิคเด้ค่ะ และ
ลูกตาลวิสาเกิดแดงอาทิตย์ค่ะ
แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่
คณะวิศวกรรมศาสตร์ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาไขข้อข้องใจกันเช่นเคยค่ะ ที่น้องๆนะคะ ได้ถามกันมาทางเว็บบอร์ดเด็กดีทางแฟนเพจ Dek Maharai
ใช่
ซึ่งคำถามที่เราได้มาในวันนี้ก็คือ พี่ๆวิศวะคอมพิวเตอร์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเด็กบ้าเกมเป็นเด็กติดเกมจะจริงหรือไม่ใช่หรือมั่ว เดี๋ยวเราไปถามพี่ๆกันเลยดีกว่า ไปกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ข่าวอะไรเอ่ย
มาถึงก็ขำเลยนะคะ
คุณพี่เขาบอกว่าเด็กวิศวะคอมเนี่ยเป็นเด็กบ้าเกมเด็กติดเกมเนี่ยจริงไหม
มันก็มีคละๆกันไปอะ
พี่ติดไหมคุณพี่
นิดหน่อยอ่ะนิดหน่อย ส่วนใหญ่เล่นเกมมือถือมากกว่า
ไม่เล่นเลยค่ะเกม
ก็มีทั้งติดแล้วก็เล่นไม่เป็นก็มีเหมือนกันนะเคยติดก็มีเหมือนกันอย่างผมเนี่ยเคยติดตอนนี้เลิกเล่นแล้ว
เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่คะ
4.0 ครับ
โอ้ปรบมือค่ะ
ก็มีบางส่วนครับ แต่ว่าติดงานเยอะกว่าครับ
งานมันเยอะเลยไม่มีเวลาเล่นแล้วอะไรอย่างงี้ ประมาณนั้น
ก็ส่วนหนึ่งครับส่วนก็จะมีเด็กหลายประเภทครับ
คุณพี่นี่เป็นข่ายไหนคะ
กลางๆแล้วกันฮะ
เนาะ
ก็เหมือนกันนะ
เหมือนกันคืออะไรคุณพี่ขยายความให้น้องนิดนึง
ไม่ค่อยได้เล่นเกมอะไรเท่าไหร่ครับ
มีคนเล่นฮะแต่คงไม่ใช่ทุกคนนะครับ ก็เล่นครับ
คุณพี่ชอบเล่นเกมอะไรที่สุดเนี่ย
เคาน์เตอร์อะไรกันเกม basic
เรียนภาคคอมก็ไม่ได้เล่นเกมเลยครับ มีแต่ทำอย่างอื่นเกี่ยวกับคอมพวกเขียนโปรแกรมพวกอะไร
คืออะไรคุณพี่คือรู้สึกว่าตัวเองตอบไม่ดี
แต่ก็เล่นเกมนะเล่น
พี่เล่นเกมไหม
Overwatch ครับ
ไม่รู้จักกันเอง
จริงๆแล้วไม่จำเป็นเสมอไปนะครับ ถ้าเล่นเกมอย่างพอเพียงก็ไม่ได้ว่าต้องติดเกม
เนาะแบ่งเวลาใช่ไหม
ใช่แบ่งเวลาให้ดี
ไม่ติดไม่ติด ไม่เคยเล่นเลยเกมอะไรไม่รู้
จริงเหรอจริงเหรอ
เล่นเกมอะไร
ไม่ได้เล่นไง
ไม่ครับไม่ติดเลยเวลานอนก็ไม่มีอยู่แล้วจะไปเล่นอะไรใช่ไหม
สังคมที่นี่เป็นยังไง
ก็ดีนะคะ สนุกดีแล้วก็ด้วยความที่เป็นวิศวะเนอะก็ผู้ชายเยอะก็อยู่กันแบบเฮฮาเฮฮาแบบไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องดราม่าแบบอยู่กันแบบชิล
ๆเราก็เป็นดอกไม้ในหมู่ผึ้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เขาไม่มองเราแบบนั้นนะคะ
วิศวะคอมเนี่ยจบไปแล้วต้องซ่อมคอมจริง
ไม่จริงครับว่าไม่เป็นนะครับ
ก็จริงๆแล้วมันก็มีหลายสายเนาะแบบพวกเป็นสายฮาร์ดแวร์อะไรอย่างงี้ก็มีแต่ว่าเราว่ามันมีน้อย ส่วนใหญ่ก็จะไปพวกแบบ Data ไปวิเคราะห์ข้อมูลอะไรอย่างงี้สายเขียนเกมสร้างเกมอะไรอย่างงี้ก็มี
ก็ส่วนใหญ่จะซ่อมคอมไม่ค่อยเป็น
วิศวะคอมไม่จำเป็นต้องซ่อมคอมเป็นอย่างเดียวนะครับมีเรียนหลายสายเหมือนกันซอฟต์แวร์เอ่ยฮาร์ดแวร์ก็อาจจะแบบไปทำให้คอมมันดีขึ้นไม่ใช่แบบว่าเราต้องไปต่อคอมเป็นอย่างเดียวเราจะเป็นหลายอย่าง
ผมว่ามันไม่เกี่ยวนะเรื่องซ่อมคอมเนี่ยเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีบ้างบางคนที่แบบเขารู้จักวิธีการซ่อมแต่ว่าถ้าถามว่าต้องไปซ่อมไหมผมว่าไม่
เอ๊ะ ไม่ใช่
ไม่ใช่
วันนี้คอมตัวเองพังก็ซ่อมไม่เป็นนะครับ
โอ้ไม่มีอะไรเกี่ยวกับซ่อมคอมเลยครับคือบอกให้ซ่อมคอมนี่ อะไรไม่เป็นมีความแตกต่างกับช่างซ่อมคอมเยอะมาก
โอ้ยคุณนะคุณพี่คล้ายนี้เลยตัวการ์ตูนที่แบบว่านินจาเต่าเนาะมีคนทักไหมคะมีคนทักไหมคะคุณพี่คล้ายนินจาเต่า
ส่วนตัวขอแยกวิศวะคอมกับช่างซ่อมคอมออกจากกันแล้วกันวิศวะคอมว่าเราจะเรียนไม่เหมือนช่างซ่อมคอมเนาะแล้วก็อาจจะซ่อมคอมเป็นหรือไม่เป็นอันนี้แล้วแต่บุคคลแล้วกันว่าแบบคนนั้นเขาจะมีความสนใจในด้านการซ่อมคอมหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนกับที่เนี่ยก็จะสอนแบบพื้นฐานความรู้ทางคอมพิวเตอร์ให้เราสามารถแบบไปประยุกต์ใช้แล้วก็หาความรู้ด้วยตนเองได้อะไรอย่างนี้ดังนั้นถ้าสมมติว่าเราสนใจด้านซ่อมคอมจริงๆเราก็สามารถแบบเรียนรู้อันนี้ด้วยตนเองแล้วสุดท้ายก็สามารถซ่อมคอมเป็นจริงๆได้อะไร
นี่คุณพี่เขาบอกว่าเด็กที่เรียนที่นี่คือแบบว่าเป็นเด็กบ้าเกมอะไรเงี้ยจริงไหม
ผมครับ <laughs> ตอนแรกผมติดเกมครับผมจะไม่ค่อยเล่นเกมเล่นดนตรี
เล่นดนตรีแทนนะคะ
ไม่จริงครับ
ไม่จริงเหรอ
แค่เรียนก็ไม่มีเวลาทำอื่นละ
ไม่จริงอะครับอย่างตัวผมก็ไม่ค่อยเล่นเกมเท่าไหร่ ไม่ได้เล่นไง
ที่จริงผมเป็นคนชอบเล่นเกมนะครับก็คือเล่นเกมหลายแนวเลยแต่ว่าเวลาอยู่ในภาคก็จะเห็นมีทั้งกลุ่มเพื่อนที่เล่นแล้วก็กลุ่มเพื่อนที่ไม่ได้เล่นด้วยผมว่ามันก็มีคนหลากหลาย
เนาะ
เฮ้ยไม่จริง
นะยังไง
ก็แบบเนี่ยหาพี่อะไม่มีเวลาเล่นเกม
ไม่ติดผมไม่ติด
ไม่ติดเหรอไม่ติดเหรอ
ไม่ติดเคยติดแล้วเลิกแล้ว
ทำไมเลิกได้ครับพี่
เบื่อ
ก็มีบ้างครับก็มีเล่นบ้างแต่ก็ต้องรู้จักแบ่งเวลาอะไรเงี้ยครับ
ผมว่าบางทีอ่ะเด็กติดเกมหรือเด็กไม่ติดเกมเนี่ยผมว่ามันไม่สำคัญเพราะบางคนเนี่ยเราสามารถบริหารเวลาได้เล่นเกมแล้วก็เรียนไปพร้อมๆกันได้ด้วยครับ
สุดยอดเลย
พี่เข้ามาเรียนนี่ชอบไหมคะ
คิดว่ามันน่าสนใจสุดแล้ว
ก็ชอบตั้งแต่เด็กๆแล้ว
แต่คุณพี่สังคมที่เป็นไง
ก่อนอีกแล้วเหรอ
คุณพี่ก่อนว่ากันเลยค่ะ
สังคมยังไงปกติดีอ่ะเหมือนม.ปลาย
จริงเหรอ
แล้วก็เด็กคิดว่าผู้ชายเยอะอะไรเงี้ยปรากฏว่าผู้หญิงเยอะค่ะนี่กลุ่มหญิงล้วน
ใช่
ใช่
ที่นี่ก็ดีครับมีเพื่อนกลมเกลียว
นี่คุณพี่มีอยากบอกอะไรน้องที่แบบอยากจะเข้าที่นี่ไหมคะ
เอาจริงๆภาคคอมเนี่ยก็เป็นภาคที่แบบสำคัญเนาะเพราะปัจจุบันนี้ก็แบบอะไรอะไรก็ก้าวไปสู่ยุคดิจิตอลเนาะ ดังนั้นคอมก็เริ่มเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นในทุกๆส่วนตั้งแต่ตื่นเช้ามาเราก็หยิบโทรศัพท์สมาร์ทโฟนขึ้นมาแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เหมือนถ้าเรา มีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์เนี่ยคิดดูว่าแบบแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวเราสามารถ เขียนโค้ดหรือสร้างสรรค์บรรดาอะไรเหมือนเรามีเวทมนต์เลยแบบคิดอะไรออกมาคือเราแค่แบบนั่งอยู่กับคอมแล้วเราก็สามารถสร้างอินโนเวชันต่างๆที่รอบตัวเราได้อย่างทุกวันนี้ครับก็นับว่าเป็นภาคใช่ครับดังนั้นถ้าน้องๆที่สนใจแล้วก็มีความรู้สึกอยากทำอะไรแบบนี้ก็สามารถเข้ามาเรียนกับพวกพี่ๆได้เนาะ
และบทสรุปของเราในวันนี้นะคะ ที่เราไปได้มานั่นก็คือ ต้องบอกเลยว่าพี่ๆเขาไม่ได้ติดเกมกันนะคะ ในกรณีแรก ในกรณีที่ 2 ก็คือ เล่นบ้างอ่ะแต่เล่นในเวลาว่างเอาไว้เพื่อคลายเครียดนั่นเองค่ะ
ส่วนอีกคำถามหนึ่งนะคะว่าจบไปแล้วเป็นช่างซ่อมคอมไหมคือตอบเลยว่าไม่จริง คือถ้าใครที่จะจบไปแล้วไปเป็นช่างซ่อมคอมนี่คือ ก็ต้องไปเรียนเสริมอีกทีนึงอะเนาะแล้วแต่ว่าพี่เขาจะเลือกเรียนอะไรอีกทีนึงค่ะ
นั่นแหละค่ะ
เกณฑ์การรับสมัครคณะวิศวกรรมศาสตร์ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในระบบรับตรง ใช้เกรดเฉลี่ยรวม 6 เทอม ไม่ต่ำกว่า 2.5 GAT 20% PAT ความถนัดทางคณิตศาสตร์ 20% PAT ความถนัดทางวิศวกรรมศาสตร์ 60% ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.dekd.com นะครับ
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับคุณพี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้คุณพี่แนะนำตัวนิดหนึ่ง
ได้ครับ ก็ชื่อเจมส์นะครับ ชื่อจริงปรเมศวงศ์สัตยนนท์นะครับ ก็จบจากวิศวะคอมพิวเตอร์ที่นี่ครับ
วันนี้เรามีคำถามอะไรมาถามคุณพี่กันคะ
เราได้ข่าวมาว่าภาคคอมของพี่เจมส์ค่ะได้รางวัลชนะเลิศระดับโลกมาเลยค่ะ อยากให้พี่เจมส์เล่าให้ฟังหน่อยนะคะ ว่าเป็นมายังไงทำเกมอะไรหรือถึงได้รางวัลมาค่ะ
เล่านิดนึงค่ะ
ได้ครับ ก็คือว่าพี่ได้นำโปรเจกต์จบของพี่เอง Senior Project ได้ไปประกวดที่การแข่งขันของ Microsoft ที่ชื่อ Imagine ครับที่อเมริกาแล้วอย่างที่น้องว่ามาเลยคือได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับในการแข่งขันประเภทเกมดีไซน์นะครับ ก็เป็นเกม puzzle นะครับที่ผู้เล่นสามารถมองอนาคตได้ สามารถย้อนเวลาได้อะไรอย่างนี้คือตัวละครของเราเนี่ยจะมีความสามารถในการมองอนาคตได้แต่ผู้เล่นจำเป็นต้องหาทางออกไปให้ตัวละครไปยังฉากต่อไปให้ได้อย่างปลอดภัยนะครับซึ่งอย่างที่บอกก็คือตัวละครสามารถดูอนาคตได้ดูว่าศัตรูในอนาคตจะทำอะไรยังไงจะอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเหมือนพระเอกหนังไซไฟ
อ๋ออย่างนี้เราก็รู้เลยว่าเราจะต้องเล่นยังไง
ใช่พอรู้ว่าอนาคตจะเกิดขึ้นงั้นเราพยายามหาวิธีหลีกหนีออกไปได้
เพราะอย่างนี้เราก็ไม่ได้เจออุปสรรคอะไรเลยพี่เรารู้อนาคตแล้วอ่ะ
มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้น
ไม่ง่าย
แล้วในเกมนี่แบ่งเป็นเลเวลไหมคะหรือว่ามีระดับเดียวไปเล่นไปเลย
ก็เป็นด่านไปเรื่อยๆครับเป็นเลเวลอย่างที่น้องว่ามา
ค่ะมีกี่ประเทศอะคะที่แบบไปแข่งที่นั่นคู่แข่งเยอะไหม
ถ้าแข่งที่นู่นก็มีไม่กี่ประเทศครับในการแข่งขัน Imagine Cup นั้นจะมีแบ่งเป็น3หมวดด้วยกันซึ่งในหมวดเกมนี้มีคู่แข่งประมาณ10ประเทศแต่ว่าก่อนหน้านั้นที่จะมาแข่งที่อเมริกาก็จะเป็นรอบรวมทุกประเทศก็คือมี40กว่าประเทศเลย
ว้าว
ประเทศไทยเราได้ที่หนึ่งเลยนะคะเนี่ย
เรื่องอย่างนี้แบบมีได้รางวัลเสริมอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็มีนอกจากที่จะไปแข่ง Imagine Cup ก่อนหน้านั้นก็ได้รางวัลชนะเลิศในการแข่งขันของ NSC นะครับเป็นการแข่งขันของ NECTEC ของภาครัฐนั่นเองได้รางวัลชนะเลิศในหมวดของโปรแกรมเพื่อความบันเทิง ซึ่งนอกจากนั้นก็มีอีกรางวัลที่เพิ่งได้ล่าสุดวันนี้คือรางวัลของBest Student Technical Project ของ BIDC 2017 ด้วยครับ
โอ้โห รางวัลเต็มมือเลยนะ
รางวัลเต็มไปหมดเลย
สุดยอดเลย
ใช่
แล้ววันนี้เราก็ได้รู้แล้วนะคะว่าที่นี่มีดีอะไรยังไง แล้วก็ไปคว้ารางวัลระดับโลกมาเลยกันทีเดียว
ใช่
และต่อไปเลยค่ะคุณตันตันเราจะไปสู่ช่วง
ภารกิจติดเรท
คุณพี่ทำด้วยค่ะ
ปัง
ขอภารกิจค่ะ
เย่เย่
โอเค
ภารกิจติดเรทในวันนี้ก็คือให้พิธีกรทั้งสองไปขอวัดรอบแขนพี่ๆผู้ชายคณะวิศวะจำนวน 5 คน แล้วนำมาบวกกันใครได้จำนวนเซนติเมตรมากที่สุดเป็นฝ่ายชนะนะจ๊ะ
ต้องบอกเลยว่าแค่ชื่อภารกิจเนี่ยก็น่าทำจะแย่อยู่แล้ว
ตาลสู้ค่ะ
ต้อยก็สู้ค่ะเต็มที่ไปไหมคะ
ไปค่ะ
นั่นไงฉันจะไปเอาคนนั้น
ไปด้วย
ชอบนะชอบการคัดเลือกที่แบบว่าเราต้องคัดสิ่งที่ดีที่สุดอันนั้นใครอ่ะทำไมมันแววดีแป๊บนึงนะว้าวขนลุกแล้ว โทษนะครับโทษนะครับคุณพี่โทษนะครับแป๊บนึงนะครับหนูกำลังทำภารกิจอยู่อยากจะรบกวนคือภารกิจคือต้องขอวัดกล้ามคุณพี่ครับแบบว่ากี่เซนอะไรเงี้ยใครได้นะครับคุณพี่ได้ไหมพี่ดีจังเลย นิดนึงนะครับคุณพี่โอ้โอ้แต่แล้วแต่แล้วว้าวมือสั่นค่ะ คุณพี่ไปไหนคะเนี่ยจะไปไหนคะเนี่ย
เรียนครับ
อ๋อเรียนอะไรคะคุณพี่เรียนอะไรคะ
mechanic
อ๋อโอเคอันนี้เราได้33นะคะโอเคค่ะขอบคุณมากนะครับคุณพี่ดีจังเลย โอ้เลือดสูบฉีดมาก เดี๋ยวเราไปดูคนที่สองกันดีกว่าค่ะ คุณพี่คะโทษทีนะครับคือกำลังทำภารกิจอยู่อยากจะให้คุณพี่ช่วย แบบว่าคือขอวัดกล้ามนิดนึงอะครับเพื่อแบบว่า <laughs> ได้ไหมครับได้ไหมขอนิดนึงได้ไหมคุณพี่ขอนิดนึง <laughs> นิดนึงได้ใช่ไหมได้ไหมขอนิดนึงได้ไหมโอเคนิดนึงคุณพี่นะนิดนึงนะคุณพี่ยกกล้ามขึ้นนิดนึงนะครับ <laughs> เอาให้นิดนึงนะครับเบ่งนิดนึงค่ะคุณพี่เบ่งนิดนึง โอ้ คุณพี่อย่าว่าน้องค่ะคุณพี่ใจเย็น30นะคะ30ขอบคุณมากนะครับคุณพี่นะครับ <laughs> คนต่อไปค่ะคุณพี่คนต่อไป เอาคนนั้นด้วยไหมถ้าเป็นคนที่3คือเราต้องคัดแล้วคัดอีกเราต้องเลือกให้ดีที่สุด ได้ไหมอ่ะ คุณพี่ขอคุณพี่ด้วยอีกคนได้ก็ได้ครับใช่เพราะว่า พอดีเลยคุณพี่ใหม่โทษนะครับโทษนะครับคุณพี่ เบ่งนิดนึงคุณพี่เบ่งนิดนึง เอาสิอันนี้เดี๋ยวที่9ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณพี่ขอบคุณมาก ไปต่อค่ะโอ้ย happy จังเลยโอ้ยเห็นความสุขหนูหรั่งหรือยังคะเห็นความสุขหรือยังคะไปต่อไปต่อค่ะ ต้องเอา <laughs> อ้าว excuse me <laughs> คือ I'm make mission อยู่แบบว่าให้แบบว่าวัดอะไรนะคะ เมอะไรนะ <laughs> ช่วยหน่อยคือจะฟื้นเซนติเมตรเนี่ยกรามคือโอเค thank you thank you โอเคชิคโอเค thank you โอเค
Après tu passes.
อ้าว alright yes โอเค32นะคะ32 thank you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  nice to meet you โอเค สนุกนะคะเนี่ยพูดเลยชอบภารกิจอะไรแบบนี้ คุณพี่คะตรงไหนมีคนเยอะๆ คุณพี่ครับโทษนะครับคุณพี่ <laughs> พูดเลยว่าทำภารกิจไม่ได้หวังชนะเลยตอนนี้ ทำไปเรื่อย นี่ค่ะ29โอเคขอบคุณมากคุณพี่ยินดีที่ได้ร่วมเกมครับโอ้สุดยอดเลย อยากทำต่อแต่ครบคนแล้ว <laughs> สนองปณิตัวเองมากมีความสุขวันนี้โอ้ยฟินโอ้ขอบคุณมากค่ะไป
ค่ะตอนนี้ก็ถึงคิวตาแล้วนะคะจะไปวัด ไปกันเลยค่ะ โอ้นี่ไงมาค่ะ ขอเป็นพี่คนนี้แล้วกันนะคะ คนแรกของเราขอวัดรอบแขนหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
มา38ค่ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ เหยื่อของเรามาแล้วค่ะ ขอโทษนะคะ ขอวัดรอบแขนหน่อยได้ไหมคะ โอเคเบ่งกล้ามนิดนึงค่ะอึ๊บ27ค่ะ ขอโทษนะคะ ขอวัดรอบแขนหน่อยได้ไหมคะแค่วัดรอบแขนเฉยๆ
ได้ครับ
เบ่งกล้ามนิดนึงนะคะ
ไม่มีเลยครับ
29นะคะ อุ้ยมาแล้วค่ะ โทษนะคะ ขอวัดรอบแขนหน่อยได้ไหมคะ
รอบแขน
ใช่รอบแขน
ครับ
เบ่งกล้ามนิดนึงมันจะได้แบบใหญ่ๆอ่ะปึ๊บ
ไม่มีกล้ามมันมีแต่กล้าม
30ค่ะ ขอโทษนะคะ ขอวัดรอบแขนหน่อยได้ไหม อ่ะ
เขางงกันหมดแล้วนะ
เพื่อนเหรอคะ
เปล่าใครไม่รู้
เอา26ค่ะครบแล้วค่ะเอาบ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบาย วันนี้เราก็ทำภารกิจไปเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ขอผลค่ะ
เต้ยได้ไป153เซนติเมตรค่ะ
ฟังแล้วก็มีความว่า153เซนติเมตรนี่มีความรู้สึกว่าก็ถือว่าไม่น้อย อ่ะของตาลค่ะ
150เซนติเมตรค่ะ
แพ้
แต่เต้ยคือผู้ชนะค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่า การที่เราทำอะไรเต็มที่สักอย่างเนี่ยน้องๆ มันส่งผลนะคะ ให้เราเนี่ยเป็นผู้ชนะ พร้อมไหมคะที่จะลงบทลงโทษของเราในวันนี้น้องเปีย
ไม่
โอ้โห เรียกได้ว่าฟินไปตามๆกัน เต้ยเอาชนะตาลไปด้วย 153 เซนติเมตรต่อ 150 เซนติเมตร
และบทลงโทษของเราในวันนี้ก็คือให้ตันตาลนะคะ แต่งตัวเป็นเป็ดน้อยคอยหังกรี ไปเดินร้องเพลงเป็ดกาบกาบกาบให้ทั่วเลยค่ะไม่เป็นการเสียเวลาเต้ยสไตลิสต์ค่ะจะแต่งตัวให้ตันตาลเอง โอ้โห ตาลมาช่วย โอเค เดี๋ยวเราจะไปส่งตัวตันตาลไปเดินร้องเพลงไปได้ค่ะ กระโดดด้วยนิดนึง ตาลจ้ากระโดดด้วยจ้ากระโดดด้วยจ้า เป็นไงบ้างคะน้องน้องเป็ด โอ้ลายมากเลยครับผม
ตอนแรกก็ไม่เป็นไรค่ะเจ็บตอนพี่ดึงหัวหนู
จะได้รู้ไงตาลว่าคนแพ้มันรู้สึกยังไง ครั้งหน้าจะได้เต็มที่กว่านี้
เป็นไงบ้างคะเต้ยวันนี้
สนุกมากๆ ได้ความรู้และสาระเต็มเปี่ยม พี่ๆก็น่ารัก ห้องเรียนก็สวยงาม สุดยอดเลย perfect คือแบบครบรสจริงๆตาล
ครบเลยใช่ไหมคะ
จริงค่ะ
เพราะฉะนั้นขอขอบคุณคณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ และส่วนครั้งหน้านะคะ เราจะไปบุกตะลุยคณะไหนมหาวิทยาลัยไหน ต้องติดตามนะคะ และส่วนเพื่อนๆคนไหนน้องๆคนไหนเนี่ยมีข้อสงสัยหรืออยากจะถามพวกเราเข้ามาเนี่ยสามารถถามเข้ามาได้นะคะทางแฟนเพจ Facebook Dek Maharai ของเรา หรือจะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยก็ได้ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะคะ และก็กดไลค์แฟนเพจ Dek Maharai และที่สำคัญไปกว่านั้นทั้งหมดทั้งปวงค่ะ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel Dek Maharai ของเราด้วยนะคะ อ้าว กดสิกดสิกดสิจ้า สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็หมดเวลาลงแล้ว ต้องขอตัวไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไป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 กัน